มาครับวันนี้ครับเฮียสุวิทย์กับน้องเต้น้องปังปอนพามาดูรถเก๋งนะครับ ปี ยี่สิบ นะครับเป็นอาริสห้าประตูนะเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะฮะคันนี้นะครับเป็นรถที่แต่งครบเรียบร้อยสเกิร์ตรอบคันนะครับ ใส่ล้อแม็กสวยๆนะครับนะนะ
เลยเลยเลย
wrap Kevlar ประตูซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เห็นไหมครับติดสติ๊กเกอร์สวยๆคันนี้นะครับ เชื่อไหมน้องปังปอน
ว่า
ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท
โอ้โห ผ่อนเริ่มต้นเดือนละห้าพัน
นะครับ ห้าพันบาทนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะหรือจะผ่อนอีกทีเมษา
หกห้า
พร้อมลอตเตอรี่
หนึ่งร้อยใบ
ใช้เงินดาวเพียง
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศ
คันนี้นะครับการันตีนะครับนะการันตีว่า
ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม
การันตีว่า
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม
การันตีว่า
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม
นะคันนี้นะเป็น push start นะครับล้อแม็กเบาะหนังนะครับกระจกไฟฟ้า central lock แล้วก็มี multifunction นะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับโอ้โหสวยมากนะครับนะ บอกได้คำเดียวครับรถแนวนี้นะครับโปรนี้นะครับเฮียสุวิทย์ให้วันที่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เท่านั้นครับนะโปรอย่างนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ผ่อนอีกสี่เดือน
เมษาหกห้า
ย้ำด้วยนะผ่อนอีกสี่เดือน
เมษาหกห้า
ย้ำด้วยนะผ่อนอีกสี่เดือน
เมษาหกห้า
เราพบกันที่
เก้าเก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์
ถูกแล้วดี